Tango down. ฮึบ วางตรงนี้แหละ โอเค สวัสดีครับ เราผู้รอดชีวิตแห่งโลก Scum โลกแห่งคนคุกที่ถูกจับมารวมตัวกันในเกาะโง่แห่งนี้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นรายการทีวีโชว์ตามบางประเทศก็ได้นะ เหมือนในหนังในซีรีส์แบบที่เคยเห็นกันนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Scum ซีรีส์ solo play นะครับผม เป็น Homeless Solo นั่นเองนะครับผม เย้เค ได้ทำสักที หลังจากเมื่อกี้นะครับผมได้ทำการฝังกล่องไว้ที่พื้นนะฮะเพื่อที่จะเอาของมาเก็บนะครับไม่สร้างบ้านครับเราสาย homeless นะฮะไม่มีเวลา defend บ้านไม่มีเวลาตื่นมาแบบทั้งวันทั้งคืนแน่นอนเพราะเราเล่นคนเดียวนะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ที่ Airdrop นะครับผมก่อนมาก็ได้ยินเสียงปืนนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นกันนะมันเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวต้องวิ่งประชิดกันก่อน เชี่ยแม่งเสียวเจอคนชิบหายเลย ถ้าเกิดเข้าไปที่จ้าเอ๋ทำไงเนี่ย แต่ก็อะไรแบบนั้นมันมองไกลๆไม่ค่อยถนัดอ่ะมันคนใช่ไหมน่ะ ค่อยๆไปค่อยๆไป <laughs> ค่อยๆไปกระโดดยับเลย เฮ้ยคนว่ะ เชี่ยลืมโหลดแม็ก ต้องยับยับยับ ซ้ำเข้าไปทำไมมันนิ่งอย่างนั้นวะ เอามันตายชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเวลาก็จะหมดเชี่ยต้องรีบ search ก่อนเร็วๆๆเอาของไม่ทันแล้วเอาของในศพมันกันดีกว่า เร็ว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 เกาะกงเกาะเอ้ยเกาะเสีย กระโปรงกระเป๋าอุ้ย10 วิ13 วิ3 วิลิตไปหมดแล้วไปแล้วจ้ากระโดดเป็นล็อบบิดล็อบบิดดิ นี่ครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระโดดแม่งไวกว่าวิ่งอีกอะนอนซุ่มดู เรียบร้อยเรียบร้อย ล่อตีนไหมเนี่ย หลังจากเอา airdrop นะครับผมแล้วก็เอาศพคนเรียบร้อยแล้วก็เอากลับไปฝังอยู่ที่บ้านนะครับผมปักธงไว้ตรงไหนฝังกล่องไว้ตรงไหน
พี่ไฟแช็กหน่อย มันดับแล้วอะ
ก็เอาของไปไว้ตรงนั้นแหละครับผมแล้วก็ออกมาล่าคนที่
ไฟดับ
airfield แล้วก็อย่างที่ได้ยินครับผมมีเสียงปืนอยู่ที่ airfield นะฮะได้เวลาออกล่าเลี้ยว มันต้องยิงกันข้างในแบบโกดังนั่นแน่ๆ เสียงนี่คือข้างในเลยอะ
เป็นการฟาร์มเมืองที่เสียวสันหลังมาก
มึงใช้อะไรจุดวะ
คือเอาจริง ไอ้เหี้ยมีแต่ปืนพกด้วย
ก็ไอ อะไรนะหลอดๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
แต่มีระเบิดควันอยู่ ถ้าเรารู้ตำแหน่งมันเดี๋ยวปาระเบิดควันเข้านะฮะ แล้วก็เข้าตีโดยการใช้ปืนพกล่อมัน โอเค ตอนนี้ ผมเอากระเป๋าใหญ่มาด้วยนะครับ ปกติเข้าบอกอย่างนี้ผมจะไม่เอากระเป๋าใหญ่มานะ เพราะว่าแรกๆนี่คือมันหายากนะครับ ตอนนี้รอให้มันยิงผีก่อนนะฮะ มันเชื่อเราไม่รู้ตำแหน่งมันว่ะ คือเรารู้แล้วเราอยู่ในโกดัง แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ เท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ พยายามมองหามัน ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ดูรอบๆข้าง มี One Man Army อยู่ที่นี่ ได้ยินเสียงมาละ อยู่ด้านใน น่าจะชั้นหนึ่ง โอเค
ล็อกเมาเนี่ย
งั้นแจกของขวัญ ปาไป ดึงดูความสนใจมันก่อน เฮ้ย โอเค ล่วงหนึ่ง ไปละ มันอาจจะต้องมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยววิ่งเข้าทางด้านหลังเอาดีกว่า ไปละ
ไม้น่ะแดง
โอเค เข้าประตู เช็คให้เรียบร้อยครับ เช็คขวาเช็คซ้ายเผื่อมันอาจจะมีเพื่อนอยู่ในซอกหลืบอะไรแถวเนี้ย โอเค ไม่มี ไม่มีใช่ไหม
วาร์ปวาร์ป
อย่านะ อย่านะ มีปืนนะ สโมกเราหมดแล้วฮะตอนนี้
ๆอ๋อกูรู้แล้วกูไม่ใส่
จะรู้ศพแล้วนะ อย่าเพิ่งมานะ
ไม่ใส่ไม้มันเลยไม่สวย
ไป โอเค รู้ละ ไม่มีใครอย่างนี้ก็เสร็จโจสิครับ เรียบร้อย แก้ผ้าลงโจง โอ้โห อะไรวะเนี่ย 1911ทองยัดขี้ ปืนเองก็เฟี้ยวเกิน ที่เหลือมีอะไรอีกวะ ขวดน้ำ ชุดดับเพลิงเอาด้วยนะครับ เผื่อ ตอนนี้ยังไม่มีชุดสำรองไว้ ก็เลยว่าต้องเอาชุดมันมาด้วย จะได้มีชุดสำรองใส่เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา ต้องกันผ้าหรือว่าแตก เก็บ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  ลูกซองอะไรเอาให้หมดครับ ได้เวลายึดทรัพย์ ไอ้นี่มันไม่มี MP5 นี่หว่า เสียงตอนแรกคือมันเป็น MP5 นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ เราแสดงว่าคนละตัวกันอ่ะ อาจจะมีเพื่อนอยู่ เสียงอะไรวะเมื่อกี้ อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยซะตกใจเลย
เชี่ยโดนหลอย เชี่ยเก่งจริงอย่ายิงแต่ด้านหลังคนสิวะ เชี่ยแม่งพันแผลก่อน แบนเดดมันก็ช้าเกิน เอาแล็กมาครับทำ เชี่ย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 เลือดเหลือแค่นี้ด้วย ยิงสู้มันคือต้องยิงแบบเราต้องยิงโดนมันจังๆอ่ะ ไม่งั้นเราตายแน่ๆเลยว่ะ เลือดเหลือแค่นี้กับปืนพก1911 เจริญพรญาติโยม โดนแล้วไงกู เจอละ แม็กหมด เอาฟอร์ทอเลอร์ตอนนี้นะ โอ้โหเหี้ย หลังจากหลุดไปตอนแรกนะครับ เข้าเกมมาก็แตกครับผมมาเกิดที่เตียงนะฮะ และตอนนี้ก็กลับมาที่ airfield ใหม่นะ เพื่อทำการ ล่าคนละ โยน smoke แม่ง มีคนอยู่ด้านใน เราต้องกบเสียงเท้า เวลาเราวิ่ง cannonball จำเบ้าเข้าไปแล้ว
เธออยู่ปะ
เปิดประตูก๊อก
อยู่
จะไปฟาร์มสแคปปะ
ก๊อกก๊อก
หรือว่าจะยังไง
ไปเลยไปเลย
ไหนวะ ไหนวะ เห็นอยู่ดันหลัดเมื่อกี้
ไปเลยไป
มันต้องอยู่ในนี้แหละ จะไปไหนได้วะ โกดังเนี่ย มันก็ไม่มีนะ
ไปด้วยหา
โดดกลับ
ดิสเซิร์ฟนี้ก่อน
ไหนวะไหนวะไหนวะ
วงเวียนใหญ่
เชี่ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเชี่ยอะไรหัวปะน่ะ หัวปะน่ะ
เกมกาก
หัวแล้วล่ะอย่างนี้ โอเค มีไม่มีระเบิดละ
แบงค์ดูดบุหรี่ไฟฟ้าใช่ปะ
เชี่ยแม่ง
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอามันก็เล่นมุกเดียวกันนี่วะไอ้เชี่ยแม่งเล่นระเบิดเหมือนกัน
ค่าใช้จ่ายเดือนประมาณเท่าไหร่
โยน smoke ออก
เปลืองปะ
เข้าดักเลย
ต
200 ตุ้มหนึ่ง
แม่งรอีดอีกชิบหายเฮ้ย
อาทิตย์ 2 อาทิตย์ขวดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวจะวิ่งอ้อมก่อนดีกว่า
อ่ะเท่าไหร่
ไม่มีเวลาให้ย่องไปยิงมาแล้วนะ
ขวดละประมาณ 200 ก็เดือน 400
ตอนนี้คือมันรู้ตัวแล้ว
แล้วมันมีค่าอะไร
และยามมันอาจจะวิ่งอ้อมมายิงเราเหมือนกัน เราโฉยชิงจังหวะนี้
สำลี
มีค่าคอย
วิ่งมาก่อนเลยแล้วกัน วิ่งมาข้าม
โอ้ผมดูดไอ้นี่ผมดูดพอร์ต
เท่าไหร่
อ๋อแท้งเหรออ๋อพอ
เจอไงเจอแล้ว
ถ้าคอยตัวละ 150
เอาไปแตกเต็มเต็ม
อยู่ที่ว่าเราดูด แบบ
จาก
เยอะไหมอะไรเงี้ยใช่
วันแจงก็ดาว
เยอะใช่ไหม
โอเค ยิงเสร็จก็ของกลับมาเก็บบ้านชิว เดี๋ยว ATV ไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่านะฮะ แม่งน้ำมันจะหมด ไหนว่าทางขึ้น โอเค โอ้ย นี่ครับสไตล์การเล่นแบบ Homeless Solo นะฮะ ยิงเสร็จ เอาของมาเก็บบ้านนะครับ ไม่อยู่ต่อไม่ตึงให้เสียเวลานะครับผม ไม่โดนเรียกกำลังเสริมมาล่อเราด้วยนะฮะ ยิงเสร็จกลับได้ของแค่ไหนเอาแค่นั้นฮะ กลับชิวๆ เอาแล้วก็เอามาฝังที่บ้านนะครับผม มันก็จะสงสัยว่าอุ้ยบ้านเราอยู่ไหน แล้วก็จะวิ่งวนอ้อม map ทั้งที่ว่ามันไม่รู้เลยว่าเราไม่มีบ้านจะอยู่นะครับ ยังเป็นแบบสายขาจรนะฮะคเนจรไปแล้วก็มา แล้วก็ไปวนไปยิงเขาแล้วก็กลับ ชิวนะฮะ โอเคถึงปั๊มน้ำมันแล้ว มีอะไรไหมวะแถวนี้ เฮ้ย อ้าว เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงระเบิด มันได้อยู่ด้านในว่ะ แต่มันไม่น่าเห็นเราอะมันไม่น่าวิ่งออกมาหรอก รอดักดีกว่า อ้าวเฮ้ยด้านนอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูเลยระเบิดระเบิดระเบิดไอ้สัตว์เอ้ยระเบิดแม่งมันอยู่ด้านนอกไม่ใช่ด้านในนี่หว่า อย่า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 นะมึงอย่า ระเบิดระเบิดระเบิดเหรอเรียบร้อย ถ้าเป็นปั๊ม GTA นี่คือแตกทั้งแก๊งอะดูทรงแล้ว <laughs> โอเคเติมน้ำมันดีกว่า จะได้เอารถไปเก็บนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมใช้รถในการเก็บของ ไม่ใช้รถใหญ่ฮะ ใช้แต่ ATV ว่าจะออกหาของดีๆซะหน่อย แต่ได้เห็นประตูเปิดนี่คือแบบ เชี่ยเอ้ย ที่นี่มันมีคนนะ สิ่งที่ลำบากที่สุดคือการหาตัวไอเวนที่อยู่ในที่เดียวกันกับเรา ซึ่งมีแค่มันกับเราเท่านั้น เฮ้ย นั่นไง มันจะเสียงเท้าผีแน่เมื่อกี้ ไอ้เรียบร้อยสะบัดกระสุนแบบ 300% ไอ้ผีเหี้ยนี่แม่ง สะบัดโดนคนยังโดนมาละ Tango down และนี่ก็คือสถานที่ฟาร์มของผมนะครับ ผมจะฟาร์มระหว่าง Airport กับ ไม่รู้ที่นี่เรียกว่าอะไรนะ แต่ผมขอเรียกว่า Factory แล้วกันนะ เนี่ยผมจะฟาร์มอยู่2ที่นี่แหละ นี่ทางขวา ทางซ้าย บ้านผมอยู่ตรงกลาง เฟี้ยว เฟี้ยวจัดๆ ของฟูรูตูตลอดเวลา โคตรเจ๋ง ใครจะไม่อยากได้เลยฮะ ที่อย่างนี้ อู้ ตีทีหัวโยก โอเค ตอนนี้ผมจะฟาร์ม ถ้าเกิดเวลาน้อยนะ ผมจะฟาร์มแค่โรงใหญ่แล้วก็ ที่โรงใหญ่มาเชื่อมต่ออีกสักที่นึงแล้วก็กลับนะครับ ถ้าเวลามีน้อยนะ deathmatch 44 วะ อยากแจม deathmatch วะ รอของหมดแล้วก็ไปแจม deathmatch อะไรเงี้ย loot ของหมดปุ๊บไปแจม deathmatch เลย เฟี้ยว เสียงเดินผีใช่ไหมที่อยู่ข้างๆเนี่ย มันต้องชัวร์นะ เพราะถ้าไม่ชัวร์นี่คือเราโดนเลยนะ อะไรขยับนี่คือแบบ ไหวตัวไว้ก่อนอะประมาทไม่ได้จริงๆ เพราะเราเคยโดนมาแล้วนะครับ อย่างเมื่อกี้ก็เกือบเหมือนกันนะ โชคยังดีที่ผมไหวตัวนะครับ แล้วออกไปเช็ค เปิดประตูทุกบานก่อน ก่อนจะทำการ research oh my god เฮ้ยผีอ่านไง แม่งเดินสวนทางมันอีกกู แดกค้อนกูซะไอ้เหี้ย ไอ้ชาติระยำ พันแมนเดตแป๊บ ชิลครับ homeless อย่างเรานะฮะ สายชิลครับ ไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง คือไม่มีบ้านแหละ <laughs> มีแต่จุดไว้ของตามที่ต่างๆ วิธีนี่คือวิถีของเรา homeless นะครับ มืดตอนไหนนอนตรงนั้นนะฮะ มืดตรงไหนนอนตรงนั้นจริงๆ คนไร้บ้าน แต่เป็นคนไร้บ้านที่มีประสิทธิภาพ เพราะเราเล่นเกมนี้มาอาทิตย์กว่าๆแล้ว <laughs> อาทิตย์2อาทิตย์ละ เราต้องรู้อะไรบ้างแล้วล่ะเกี่ยวกับเกมเนี้ย ไหนดูซิว่ามีใครมาอีกไหม คือถ้าฟาร์มหมดเนี่ย เจอคนแน่นอนครับ หมายถึงเวลาในการฟาร์มของที่นี่มันค่อนข้างจะใช้เยอะนะฮะ ระหว่างที่ฟาร์มอยู่คนอาจจะมาหาเราแล้วก็ได้ คนอาจจะมาถึงที่นี่ด้วยนะครับ เพราะฟาร์มหมดกว่าจะหมดก็นาน โอ้ยเค my god ลูกซองทิ้งไปเลย มันเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยละ เอเค เย็ดเค แรงจัดๆ เพราะว่า สมมติว่าเราฟาร์มหมดนี่นะครับ เวลาในการฟาร์มเนี่ยมันค่อนข้างนานและระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยคนอาจจะมาได้นะฮะ มาเป็นเรื่องธรรมชาตินี่มัน scope ใส่ไม่ได้เหรอวะ เกี่ยงชาติพันธุ์นี่หว่า scope กับปืนแม่งคนผลิตคนละประเทศกันนี่เกี่ยงเชื้อชาติกันนี่หว่าเราอ่ะ กูโมกูมือพโนทั้งนั้นไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาด่าเอาไอ้เหี้ยว่ามึงพูดเหี้ยอะไรพันปืนอะไรของมึงเนี่ยเรียบร้อยกูแตก เอาจริงผมควรจะเตรียมเซตไว้2เซตนะเซตที่เอาไว้ปฏิบัติการ Black Operation Black คือ Black Operation คือปฏิบัติการดำจริงๆนะคือดำจริงๆอะช่วงมืดๆอะไรเงี้ย กับอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเข้าป่าอะไรเดินทางอะไรพวกนี้แหละ Homeless Solo episode แรกนะครับผมต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม episode หน้านะครับผมจะมาต่อกันอีกนะครับผมยังน่าจะมีประมาณ2ไม่ก็3 episode นะครับสำหรับ Homeless Solo เพราะตอนนี้ผมอัดเสร็จหมดแล้วนะฮะงั้นก็ฝากรับชมติดตามด้วยนะครับผมมารับชมเรา ไป อุ้ยไอ้เหี้ย เล่นเหี้ยอะไรผีสัตว์